เคสลูกค้าบอกว่าไม่อยากเข้าวัดทำบุญบ่อย เราก็เกิดเครื่องหมาย question mark ขึ้นมา ปึ้ง what นึกออกไหม ทำไมสู่ถึงไม่อยากเข้าวัดน่ะ <laughs> นึกออกไหมคะ คือในเรื่องราวของการเข้าวัดหรือการทำบุญเนี่ย มันไม่ได้จำเพาะเจาะจงสถานที่ หรือในเรื่องราวของการสร้างบุญกุศลเนี่ย บางทีมันก็ไม่ได้แปลว่าจะต้องเข้าแต่วัดสถานที่เดียว บุญกุศลเกิดได้จากใจของเราเองเป็นหลักๆด้วยเจตนาของคุณ ถ้าเจตนาดี เจตนาที่จะยกระดับพัฒนาชีวิตของตัวเอง อันนี้ก็ถือว่าเป็นในเรื่องราวของการทำความดีหรือว่าอยากจะช่วยเหลือผู้คน มีจิตใจอบอ้อมอารีไม่ผิดศีล ตรงนี้ก็ถือเป็นเรื่องราวของการทำบุญได้ด้วยเช่นกัน ไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องไปเข้าวัดอย่างเดียว บุญคุณทำได้ทุกที่อยู่ที่ใจคุณอยากจะทำนะคะเพราะฉะนั้นเลขที่อยากเข้าวัดทำบุญหรือได้ทำบุญบ่อย หรือว่าได้เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับการกุศลบ่อยๆ หรือว่าในเรื่องราวของการที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาคอยอำนวยอวยชัยแน่นอนเป็นเลขอื่นไปไม่ได้คือเลขเก้านะคะ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สาม เก้า สี่ เก้า ห้า เก้า หก เก้า เจ็ด เก้า แปด เก้า เก้า ล้วนแล้วแต่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับหัวข้อที่บอกไป ยิ่งมีเลขเก้าอยู่ในเบอร์เยอะๆๆๆเท่าไหร่เป็นเงาตามตัวแน่นอนว่าก็จะได้เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับการเข้าวัดหรือการทำบุญบ่อยๆ และย้ำว่าการทำบุญไม่ได้จำเป็นที่ต้องเข้าวัดนะคะ แต่ว่าในการทำบุญต่างๆนานาเนี่ยมันมีสเกลของบุญอยู่นึกออกไหม เช่นสมมุติว่าคุณทำบุญกับหมากับแมวเนี่ยมันทำอะไรตามสัญชาตญาณสมมุตินะคะสมมุติตีให้เห็นเป็นภาพให้อธิบายให้ลูกค้าได้เข้าใจง่ายๆนะเป็นสเกลทางโลกง่ายๆเนาะเช่นสมมุติว่าทำบุญน่ะมันแบ่งเป็นสเกลแต่ละระดับระดับระดับของความ เยอะของบุญอะสมมุตินะคะเห็นภาพง่าย ทำบุญกับหมากับแมวมันทำอะไรตามสัญชาตญาณพอเราช่วยเหลือมันเนี่ยอาจจะได้บุญอยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พอทำบุญกับมนุษย์ที่ไม่มีศีลเราอาจจะได้บุญอยู่สักประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ พอทำบุญกับมนุษย์มีศีลแต่เป็นศีลห้าเราอาจจะได้บุญอยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พอทำบุญกับมนุษย์ที่มีศีลแต่เป็นศีลแปดเราอาจจะได้บุญอยู่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ พอทำบุญกับมนุษย์ที่มีศีลแต่มีศีลสิบเอ่อมีศีลศีลสิบพวกเณรอย่างเงี้ยค่ะเราอาจจะได้บุญอยู่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ พอทำบุญกับมนุษย์ที่มีศีลอยู่ สองร้อยยี่สิบเจ็ด ข้อคือพระสงฆ์ที่รักษาข้อวัดได้ดีอย่างเงี้ยค่ะเราก็อาจจะได้บุญเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นึกออกไหมคะมันจะแตกต่างกันตรงสเกลของบุญทั้งนี้ทั้งนั้นทุกอย่างมันเป็นบุญหมดแหละนะคะก็ทำให้มันกว้างขวางไม่ต้องไปจำเพาะเจาะจงว่าปัจจุบันเนี้ยฉันเห็นนะนักบวชที่วัดนะไม่ดีเลย ดึกดึกดื่นดื่นมามีเสียงติ้งต้มมาม่ากินพระอะไรกินข้าวเย็นนะคะไม่ต้องไปวิจารณ์อันนั้นมันกรรมของเขาปากเราเนี่ยวิจารณ์ <laughs> นึกออกไหมคะอันเนี้ยวจีกรรมออกมาละอันดับแรกใจเราหม่นหมองสองมันล้นออกมาจากปากเป็นวจีกรรมด้วยเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปติชาวบ้านใครทำกรรมยังไงเขาก็จะได้รับกรรมอย่างนั้นเราเลือกที่จะทำบุญกับพระ ถือว่าเราทำบุญในเรื่องราวของขอบเขตพระศาสนาไม่ต้องไปสนใจว่าใครจะชั่วจะดีจะเป็นพระหรือนักบวชต่างๆนานาเราวางใจให้มันเป็นกุศลไว้นะคะต่อให้พระองค์นั้นทำผิดศีลในเรื่องราวของการแอบกินอาหารเย็นน่ะแต่ศีลมันมีทั้งหมดสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อนะสมมุตินะสมมุติสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อนั่นท่านทำผิดศีลเรื่องราวของการแอบฉันข้าวเย็นอาจจะผิดศีลไปแค่เจ็ดข้ออ่ะสมมุติว่าผิดเจ็ดข้อท่านก็ยังเหลืออีกสองร้อยยี่สิบข้อที่ท่านยังรักษาไว้ได้ส่วนเราศีลห้านะคะหรือบางคนศีลห้ากระเม็ดกระแหม่เหลือเกินวันนี้ขออนุญาตรักษาศีลสี่ก่อนนะคะเดี๋ยวจะขออนุญาตโกหกคุณแม่ก่อนจะไปเที่ยวกลางคืนกับแฟนอะไรแบบนี้นะคะพอจะเห็นภาพไหมที่อาจารย์อธิบายให้ฟังนะคะถ้าเห็นภาพก็ลองเอาไปปฏิบัติดูทำบุญทำให้กว้างขวางไม่ต้องไปตีกรอบให้ตัวเองว่าอย่าไปทำให้พระเลยไปทำให้หมาให้แมวช่วยเด็กด้วยเอาเกิดต่างๆดีกว่านะคะมันไม่ใช่แบบนั้นทำไปเถอะวางกำลังใจให้มันดีเข้าไว้ให้มันเป็นบุญเข้าไว้ ถ้าคุณเลือกที่จะทำบุญแล้วมันหมายถึงคุณเลือกที่จะอัปเกรดยกระดับจิตใจตัวเองไปแล้วแต่ถ้าคุณมัวแต่ไปยึดติดกับกรอบตรงนั้นตรงนี้ที่คุณสร้างไว้ แล้วมันจะเอาบุญจากไหนมาคะนะคะต่อ